ปุ๋ยอะไรก็เอามาใส่ให้หมดเลยเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้เขากลับคืนแล้วก็ช่วยเขาเนี่ย
กลับคืน ครับ โอ้ แจ๋วสุดยอด
โอ้มันกลับมาแล้ว
พี่
ได้ดีจริงๆเลย
สุดยอดเลยทุกท่อเลยโอ้โหออกทุกท่อเลยของเขาอ่ะ ใช่ใช่ก็เลยถึงว่ามาติดตามถึงที่ไงพี่
ตามถึงที่เลย
ครับ
จะได้ไม่
ครับ
กลัวว่าหลอกกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ครับ อันนี้มันเป็นน้ำมันซึมได้นะพี่มันซึมได้เลยมันซึมได้เลยพี่มันไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นน้ำไงนะครับ
เจ้าลุยสวนก็มาแล้ว
ก็เดี๋ยวรออีก7 วันแล้วก็เดี๋ยวพอครบ7 วันพี่มากรีดดูแล้วมันไหลแล้วพี่ต้องรอให้น้ำยางแห้งอย่างเดียวนะ แล้วเราที่ยางแห้งแล้วก็ถึงเอาสีเขียวมาทา อันนั้นนะแล้วทา7 วันตอนนี้ยาวเลยพี่ ยังไงก็ได้แล้วตัวนี้เป็นถ้วยๆให้เห็นแล้วต่อไป
อันนี้โอเคแล้วนะต้นนี้
โอเคแล้วตอนนี้โอเคแล้ว